ไปแบบไหม้ก็ไม่ใช่ไหม้เองกันไปเรื่อยๆเลยมันก็หมดจบเองลูก ล้างเองไม่ว่านอกหรือใน ไม่ต้องไปเลือกไหม้ด้วยไหม้ก็ไม่ใช่ไหม้เองเลยลูก ไหม้ก็ไม่เอาไหม้เองเลยไม่ต้องไปเลือกไหม้ด้วย ไม่ต้องเลือกนอกไม่ต้องเลือกใน ไม่ต้องไปเลือกเลยว่าจะรู้ไม่รู้จะเห็นไม่เห็นไม่ต้องไปเลือก ไอ้แบบไม่ใช่ไหมเองเลยลูกเนี่ย แล้วมันจะไม่เลือกเอาเลยแม้กระทั่งไหม้ ก็ไม่ได้เลือกไหม้เองลูก ไปแบบไม่ใช่อะไรนี่ไหม้เองเลยที่เปิดหูเปิดตาไปเนี่ย ไปแบบไม่ใช่อะไรในไหม้กันเรื่อยๆลูกเปิดไปแบบไม่ใช่อะไรในไหม้กันเรื่อยๆ แบบไม่ต้องเลือกอะไรไม่ต้องเลือกนอกไม่ต้องเลือกใน นะ ไม่ต้องเลือกว่าจะต้องไหม้หรือไม่ไหม้ลูก ไปแบบไม่ใช่อะไรในไหม้ไม่ไหม้กันไปเรื่อยๆนอกใน มันจะกลายเป็นว่างล้างกันไปเองดับล้างกันไปเอง รู้ไม่รู้ที่มันมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปเลือกซ้อนอีกไม่ต้องไปเลือกซ้อนลงไปเลยลูกว่ารู้ไม่รู้เห็นไม่เห็นเข้าใจไม่เข้าใจอะไรนะไม่ต้องไปเลือกซ้อนลงไป ไปแบบไม่ก็ไม่ใช่ไม่เองเลยลูกเท่านั้นแหละ แล้วมันจะ ล้างไอ้ตัวไปค่อยบวก ตัวไปเพ่งดูเพ่งรู้เพ่งเห็นนี่ก็เรียกตัวบวก ตัวกระทบเนี่ย ตัวสมุทัยเลยนะตัวบวกเนี่ย ล้างโดยที่ไม่เกี่ยวกับไม้นั่นแหละลูกโดยที่ไม่ใช่อะไรในไม้กันเรื่อยๆแล้วมันจะไม่ซ้อนดูซ้อนรู้ซ้อนเห็นแล้วเข้าไปบวก แม้แต่เพ่งดูตัวเองเพ่งรู้ตัวเองก็บวกกับตัวเองก็อึดอัดอีกทุกขเวทนาอีกบวกกับสรรพสิ่งก็เวทนาตีกลับอีกลูก เดี๋ยวมันจะได้ล้างตัวปุถุชนปุถุชนคือชน กระทบมันเอง จะได้โดยเนื้อหานิพพานล้างนั่นลูก ดับล้างว่างล้างไปเรื่อยๆ แต่นั่นจะสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่เองก็ตามที หรือไม่ใช่อะไรในไม่เองแล้วก็ตามทีเนี่ยมันจะล้างระบบปุถุชนให้ทั้งหมด มันจะไม่ใช่ลักษณะของปุถุชนไม่ใช่ลักษณะของสรรพสัตว์ไปเอง มันจะไม่ใช่สังสารวัฏไปเอง ไม่ว่าจะสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ก็ตามที หรือไม่ใช่อะไรในไม่เองก็ตามทีนะลูก มันจะไม่ใช่ระบบของสรรพสัตว์ไปเองไม่ใช่ระบบสังสารวัฏไปเอง เนี่ยมันจะเลิกวนเวียน แต่เนื้อหาก็คือดับล้างว่างล้างนั่นเอง แต่นั้นสรุปแล้วคือไม่ต้องเลือกอะไร แม้แต่ไม่หรือไม่ไม่ใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่ต้องไปเลือก สิ่งที่ไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่เองเนี่ยลูก สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยมันไม่ใช่การเลือกอะไรลูก มันไม่เลือกที่จะเกี่ยวไม่เกี่ยวมันไม่เลือกที่จะใช่ไม่ใช่มันไม่ได้เลือกอะไร ไม่ใช่การเลือกอะไรลูกไม่ว่านอกหรือใน ติดหรือหลุดมันไม่ใช่การเลือกอะไรเลยมันไม่เป็นตัณหามันไม่เป็นสมุทัย มันไม่เป็นตัณหามันไม่เป็นสมุทัย มันไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นเหตุแห่งทุกข์ลูก สิ่งที่ไม่มันก็ทั้งไม่เองนี้ลูก สิ่งที่ไม่ใช่อะไรเนี่ยไม่เองเลยเนี่ย ไม่ก็ไม่ใช่อะไรเนี่ยไม่เองเลยลูกเรื่อยๆโดยรอบทิศทาง มันจะไม่เลือกนะว่าจะมีจิตไม่มีจิตแล้วจะว่างจากจิตหรือไม่ว่างจากจิตว่างไม่ว่างไม่ต้องเลือกอะไรเลย ปัญหาคือตัวเลือกกันแหละลูก สมุทัยล้วนๆเลยเป็นเหตุแห่งทุกข์ล้วนๆตัวเลือกกันน่ะ มันหมายความว่า เมื่อเกิดการเลือกมันก็คือ เกิดอุปทานตามมานั่นเอง มันก็จะเข้าไปยึดนั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่เนี่ยลูกมันไม่ใช่สิ่งที่จะไปยึดติดสิ่งใด ที่ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่กันไปเรื่อยๆเนี่ยก็เรื่อยๆเนี่ยลูกมันคลายจากความยึดติดทุกรูปแบบ ดีๆนะไม่ก็ไม่ต้องเลือกไม่ไม่ก็ไม่ต้องเลือกไม่ต้องเลือกเอาทั้งไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ใช่การเอาไม่เองลูก ไปแบบไม่ใช่อะไรในไม่เองเนี่ยพอเปิดหูพร้อมเปิดตาเหมือนเดิมนี่แหละ มันจะได้เจอจ้า มันจะได้เจอจ้าล้างกันไป ไม่ใช่ไม่เองเลยลูกไม่ใช่อะไรในไม่เองเลยพร้อมเปิดหูเปิดตาเปิดอินทรีย์อายตนะเนี่ยเหมือนเดิม ไม่แบบไม่ใช่ไม่กันเรื่อยๆดีๆผ่านตัวสำรวมให้ได้มันจะล้างตัวสำรวมให้เนาะ
ครับ
ตัวสำรวมนี่เรียกว่านิสัยแห่งอุปทานที่มันผนวกขันอยู่
ครับ
มันผนวกอารมณ์ผนวกความรู้สึกผนวกจิต เรียกอุปทานผนวก
ครับ
หรือเรียกว่าเป็นโรคอุปทานนั่นเอง
ครับ
เพราะว่าในสังสารวัฏนี้ก็มีแต่ฝึกอุปทาน
ครับ ครับก็ครับ
สังสารวัฏเนี่ยมีแต่ปฏิบัติอุปทาน
ครับ
ปฏิบัติติด
ครับ
ปฏิบัติยึด
ครับ
ไม่มีปฏิบัติหลุดแล้วเพราะหลุดไม่ต้องปฏิบัติ
ครับ ช่วงนี้ก็ธรรมานุสติด้วยประโยคของหลวงพ่อเหล่านี้ครับคอยเตือนตัวเองตลอดเวลา
ถึงแล้วมันจะ
ครับ
ออกทุกครั้งเลยเตือนทุกครั้งออกทุกครั้งเลย
ครับ
นะ มันจะไหม้ไปเองคลายไปเอง แต่ให้เปิดกว้างไว้ดีๆนะ ไม่ต้องเลือกเลยว่าจะไหม้หรือไม่ไหม้ นั่นแหละไหม้ของจริง
ครับ ครับ
พูดมาซะจนขนาดนี้แล้ว
ครับ
ถ้าไม่สว่างสวัยนี่ ก็คือยังไม่สว่างสวัย
ครับ ครับ
วิบากมันยังหุ้มอยู่
ครับ
ไปแบบไม่ใช่ไหมเองเลยลูกทุกสิ่งทุกอย่างนั่นน่ะมันจะได้ว่างล้างพร้อมกันไป ไม่ต้องเลือกนอกไม่ต้องเลือกใน ไปแบบไม่ต้องเลือกอะไรลูกไม่ว่านอกหรือในไม่ต้องเลือกเลยลูกจะไหมหรือไม่ไหมก็ไม่ต้องไปเลือกตรงที่ไหมหรือไม่ไหม นั่นแหละไปแบบไม่ใช่อะไรในไหมกันเองเลยไปเรื่อยๆเปิดหูเปิดตาเปิดอินทรีย์นะเหมือนเดิมแต่เปิดไปแบบไม่ต้องไปเลือกมัน เดี๋ยวมันจะได้ตื่นกันแบบไม่เอาตื่น โล่งกันแบบไม่เอาโพร่งเองไปด้วยกัน ไม่ต้องเลือกอะไรลูกแม้กระทั่งตัวมันเองแม้กระทั่งสภาวะมันเองสภาพมันเอง ลักษณะมันเองก็ไม่ต้องเลือกเลยลูกไม่ต้องเลือกอะไร ไม่ต้องเลือกแม้กระทั่งตัวมันเองสภาพมันเองสภาวะมันเอง ไม่ก็ไม่ต้องเลือกไม่เองลูกนั่นแหละไม่ไม่เอาไม่ นั่นแหละไม่ใช่ไม่เองเลยลูกไปแบบไม่ใช่ไม่เองเลย ไม่ใช่อะไรในไม่เองเลย เต็มที่หน่อยสิเปิดไม่เอาเปิดเองลูก ไม่เอามันกระทั่งตัวไม่เอาเองเต็มที่หน่อยสิ ไม่ก็ไม่ใช่ไม่เองเลยลูก ไม่ใช่อะไรในไม่เองเลย เต็มที่หน่อยสิ นั่นแหละไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองล่ะ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองเลยลูก นั่นแหละที่เรียกว่าตัวมันเองไม่ใช่ตรงตัวมันเองอ่ะนะดี ไม่ก็ไม่ใช่ไม่เองเลยลูก พร้อมตื่นพร้อมโพล่งนะ จะได้เรียกว่าอนุภาพทะลุทะลวง ตื่นไปแบบไม่ใช่ไม่เองเลยลูกโพล่งไปแบบไม่ใช่ไม่เองเลยลูกนะ วันไหนที่เปิดอินทรีย์เปิดยตนะแบบไม่กัก ไม่ขังไม่หน่วงไม่เหนียวไม่ประคับประคองไม่มัวแต่คุม ก็จะไวหน่อยเนาะ ไปแบบไม่ก็ไม่ใช่ไม่เองเลย ดับล้างทั้งนอกทั้งในหมดตัวเลือกในหมดตัวเลือกนอก มันจะไม่ใช่อะไรกับอะไรไปด้วยกันเองมันจะกลายเป็นว่างล้างกันไปเอง อย่าคาแต่ไม่ลูกไม่ไม่ใช่ไม่เองดีๆ ไม่ใช่ไม่เองเลยลูกไม่ก็ไม่ใช่ไม่เองเลยดีๆ ติดตัวนอบน้อมเหรอ หยาบกระด้างก็ไม่ใช่ลูกนอบน้อมก็ยังไม่ใช่เหมือนกันนะ สำรวมก็ไม่ใช่ไม่สำรวมก็ไม่ใช่ มันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เอง ดีๆแล้วมันจะยิ่งกว่าสำรวมไม่สำรวมแล้วมันจะยิ่งกว่านอบน้อมไม่นอบน้อม ถ้าจะนอบน้อมอยู่ก็เป็นเพราะเป็นภูมิอยู่นั่น ข้าแต่สำรวมอยู่ก็เป็นเพราะเป็นภูมิอยู่นาน อะไรในสำรวมอะไรในไม่สำรวมโมฆะทั้งคู่ โมฆะทั้งคู่